อัญญาพี่สายรุ้งขออีกอันหนึ่งได้ไหมขอบคุณค่ะ อัญญาพี่สายรุ้งขอหน่อย ขอหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ พี่สายรุ้งขออีกได้ไหม เหรอพี่สายรุ้งกำลังให้น้องอัญญาหยิบให้พี่สายรุ้งอีกเลยน้องพี่อยากสิ อัญญาพี่สายรุ้งขออีกอันหนึ่งได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
จะไปช่วย
อัญญา อัญญาเก็บมาให้พี่สายรุ้งอีกได้ไหมคะ ขออีกได้ไหมคะ ขอหน่อยได้ไหม Yes
พี่จะรู้
ได้ของใหม่อะเนาะ
ต้องให้พี่เสือ
เอ้ยแก้วแก้วพี่นุ๊ก
แก้วเขานะเราอะ ไม่ได้ค่ะรีโมท